สวัสดีครับวันนี้เราก็มารีวิวโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกับ vivo Y27s นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาดูในกล่องครับผมกับตัวหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้ให้หัวชาร์จที่ ใหญ่พอสมควรนะครับนี่อัดเข้ามาในกล่องนี้นะครับ ให้ความเร็วอยู่ที่ 44 วัตต์นั่นเองครับ ชาร์จเร็วแบบ fast charge นะครับ แล้วก็สายชาร์จมาให้ครับก็จะเป็น แบบ Type C เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีที่จิ้มซิมนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีนี่ครับเคสใสแบบกันกระแทกให้ด้วยครับ แล้วเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างครับกับ vivo Y27s นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ให้จอนะครับมาอยู่ที่ 6.64 นิ้วนะครับเรียกได้ว่ากว้างพอสมควรนะครับทำให้มุมมองและการใช้งานนะครับ ได้ชัดเจนแล้วก็ดูหนังฟังเพลงได้ เรียกได้ว่าได้อรรถรสนะครับ มาดูโดยรอบกันนะครับว่าตัวเครื่องนะครับเรามี รูปแบบไหนนะครับ การออกแบบนะครับที่อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถสแกนนิ้วได้นะครับปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังครับก็จะมีกล้องมาให้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีฐาน กล้องอยู่ตัวนี้นะครับ พร้อมกับแฟลชที่เป็นแบบ LED นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นฝากระจกนะครับที่ใช้เทคโนโลยีในการยิงเลเซอร์นะครับทำให้มีเรียกว่าการสะท้อนแสงเงาระยิบระยับนะครับนี่สังเกตเห็นไหมครับ เวลาที่เราเลื่อนช้าๆนะครับ เมื่อกระทบกับแสงครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตารางสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเรียบไปเลยนะครับ และด้านบนนะครับก็จะมาด้วย ช่องลดเสียงหรือตัดเสียงไมค์นั่นเองครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมนะครับ ใส่ได้ 2 ซิมแล้วก็1 Memory Card ครับ ด้านล่างก็จะมี 3.5 นะครับ แล้วก็ไมค์แล้วก็เป็นช่อง ชาร์จแบบ Type C ชาร์จเร็ว 14 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีลำโพงนะครับ ที่เรียกว่าเป็นระบบ Hi-Res มาด้วยนะครับ ก็คือมีความดังแบบคมชัดแบบพิเศษนั่นเองครับ และเรามาดูข้อมูลสเปคเครื่องกันบ้างครับ กับสเปคของ vivo Y27s นะครับ ตัวนี้ก็ให้ขนาดเครื่องนะครับมาอยู่ที่ 164คูณ76 และคูณ 8มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 8.17มิลลิเมตรนั่นก็คือความหนาของเครื่องนั่นเองครับ แล้วก็ยังให้น้ำหนักมาเพียงแค่ 192 กรัมเท่านั้นเองครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลนะครับก็จะมาเป็นแบบ LCD กว้างอยู่ที่ 6.64 นิ้วนะครับกับความละเอียดแบบ Full HD นะครับ 2388 คูณ 1080 พิกเซลนั่นเองครับ โดยมีอัตรา refresh rate นะครับอยู่ที่ 90 Hz นะครับทำให้การใช้งานไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็มีการสู้แสงนะครับ ก็คือให้ความปรับแสงความสว่างได้ถึงสูงสุดถึง 650 นิตเลยทีเดียวครับ ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับที่ให้มากับรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือเป็น FunTouch OS 13 นะครับ บนพื้นฐาน Android 13 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังนะครับมาให้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้กับแฟลชนะครับที่เป็นแบบ LED มาให้ครับ โดยมีกล้องหลักนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นั่นเองครับ แล้วก็กล้อง Depth นะครับ โดยให้ความละเอียดมานะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับผมกับโฟกัสอยู่ที่ 2.4 ครับ โดยมีกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ มีโฟกัสอยู่ที่ 2.0 นะครับ ส่วนการรับเครือข่ายนะครับก็จะมีเป็นรองรับแบบ 4G นะครับ 3G 2G นะครับ รองรับ 2 ซิม นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะ รับในเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi ได้ 2 ระบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ 2.4 นะครับ แล้วก็ 5.0 นะครับ พร้อมกับบลูทูธ 5.0 ด้วยนะครับ และมีระบบ GPS แล้วก็มีพอร์ต Type C ด้วยครับ ส่วน CPU หรือ Processor ที่ให้มานะครับ กับความเร็ว 2.4 ครับ Snapdragon 680 Octa Core นะครับ และแรมมาให้นะครับในตัวเครื่องอยู่ที่8 กิ๊กครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะบวกแรมเข้าไปได้นะครับ อยู่ที่8 กิ๊กก็คือ8บวก8นะครับ เป็น 16 กิ๊กเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังให้ความจำมาอยู่ที่ 256 กิ๊กครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถสแกนนิ้วได้ สแกนใบหน้าได้นะครับ พร้อมกับการกดหรือว่าเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับใบหน้านะครับ สามารถทำได้เร็วถึง 0.2 วินาทีเท่านั้นครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีการกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP54 ด้วยกันนะครับทำให้ป้องกันได้อย่าง ปลอดภัยนะครับจากน้ำและฝุ่นละอองและรุ่นนี้นะครับก็มีให้เลือกอยู่ที่ 2 สีด้วยกันครับ นั่นก็คือ สีที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็อีก 1 สีนะครับ นั่นก็คือสีดำนะครับ ให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะครับ กับราคาอยู่ที่ 6,999 บาทครับ เรามาดูกล้องกันบ้างนะครับ จากการถ่ายวิดีโอและภาพนิ่งนะครับ ว่ารุ่นนี้จะให้รายละเอียดขนาดไหนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าไหลลื่นแล้วก็ให้ ภาพนะครับค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ smooth นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ กับการถ่ายวิดีโอครับ ในเรื่องของการสั่นก็ถือว่า ทำได้ในระดับ พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่การสั่นที่ดีมากนะครับ ก็เป็นระดับมาตรฐานครับ ส่วนภาพนะครับนี่ครับ ก็ทำให้ เม็ดภาพเม็ดสีนะครับ ได้คมชัดแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ลองซูมดูนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าให้ความละเอียดที่ สูงนะครับ ตัวนี้เพราะว่าให้ ความละเอียดกล้องหลังนะครับ กล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขยายดูแบบนี้ครับ ก็ถือว่าให้ความละเอียดได้พอสมควรนะครับกับ 50 ล้านพิกเซล ขยายแล้วก็ไม่แตกนะครับ ตัวนี้ครับ ถือว่าขยายได้ ดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าใช้นะครับ ในราคา 6,900 กว่าบาทนะครับ คมชัดเลยทีเดียวครับ ก็ใช้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ การเลือกซื้อ ของท่านได้นะครับ